ครับสวัสดีครับชื่อธนภัทรแสงหิรัญครับมาจาก เครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนภาคอีสานครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือขับเคลื่อนงานที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนคนหนุ่มสาวครับก็ดูแลงานด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพวกเราเนี่ยแหละครับ พอดีได้รับประสานจากพี่ ชลการเนาะครับก็บอกว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมของเด็กและเยาวชนที่น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวกิจกรรมในพื้นที่นี้ได้สื่อสารออกมาว่าอยากรวมกลุ่มเด็กๆเพื่อ ป้องกันไม่ให้เด็กเข้าถึงปัจจัยเสี่ยงเนาะเรื่องอบายมุขสิ่งเสพติดอะไรพวกนี้ดังนั้นกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นก็คือพาเด็กร้องรำทำเพลงหรือมาฟ้อนรำนำขบวนในกิจกรรมชุมชนแบบนี้ผมว่ามันน่าสร้างสรรค์เนาะมันสร้างสรรค์เลยแหละแล้วก็เราเห็นแววตาของเด็กที่มีส่วนร่วมแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่มันสามารถที่จะชวนเด็กครับออกมาจากปัจจัยเสี่ยงได้จริงๆก็เลยตัดสินใจที่จะมาเพราะว่างานเนื้องานที่ทำก็คือเราอยากเห็นการ กระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเด็กและเยาวชนกับคนในชุมชนแล้วก็มาขับเคลื่อนในประเด็นที่เด็กสนใจหรือประเด็นที่สามารถที่จะดึงเขาครับออกมาจากปัจจัยเสี่ยงได้ก็เลยมาร่วมกิจกรรมเวทีนี้ครับผมว่าประทับใจนะเข้มแข็งมากเลย เขาเรียกว่าภาคประชาสังคมเนาะที่นี่ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็สิ่งที่เราได้ก็คือเราจะได้ไป สื่อสารต่อกับตัว เยาวชนในพื้นที่อื่นๆรวมถึงเครือข่ายผู้นำชุมชนที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานแล้วก็แน่นอนว่าเราอาจจะได้มีการ ชวนเครือข่ายชุมชนอื่นๆมาร่วมเรียนรู้ที่นี่แล้วก็เมื่อเช้านี้ครับหลังจากที่ขบวนที่น้องๆรำเสร็จเนาะ จากขบวนเมื่อเช้านี้ครับก็ได้มีโอกาสสื่อสารกับเด็กว่าเอ้ยก็เลยหาตัวแทนเด็กๆครับมี2กลุ่ม2หมู่บ้านชวนไปหมู่บ้านละ4คนเพื่อไปแลกเปลี่ยนพอดีทางพวกผมก็จะจัดรวมกลุ่มเยาวชนที่ได้รับทุนจากสสสด้วยแล้วก็กลุ่มที่สนใจทำงานเรื่อง ป้องกันปัจจัยเสี่ยงได้มีโอกาสเด็กๆได้มีโอกาสได้ไปเจอกันไปพูดคุยถึงกิจกรรมที่เขากำลังทำอยู่แล้วกิจกรรมนั้นมันสามารถที่จะป้องกันปัจจัยเสี่ยง กับเพื่อนๆกับกลุ่มเขากับชุมชนของเขาได้ยังไงตัวนี้ก็เลยได้ connection ไปในตัวแล้วก็เราเห็นพลังการเปลี่ยนแปลงเนาะเราเชื่อว่าเด็กที่อยู่ในวันนี้ครับ แน่นอนว่าอนาคตอ่ะเขามีคุณภาพแน่นอนเขาเติบโตไปเป็นแกนนำที่มีคุณภาพได้แน่นอนก็ประทับใจแล้วก็สนุกมากกับกระบวนการกับกิจกรรมวันนี้ครับ
One, two, three.
ครับ